รัฐบาลประธานาธิบดีโจไบเดนประกาศขับนักการทูตรัสเซีย สิบ คนออกจากสหรัฐ พร้อมกับเพิ่มมาตรการลงโทษต่อพลเมืองชาวรัสเซียและนิติบุคคลอีกกว่า สามสิบ ราย สืบเนื่องจากข้อกล่าวหาเรื่องการแทรกแซงของรัสเซียในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเมื่อปีที่แล้ว และการลอบเจาะล้วงข้อมูลของหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐครับ
Where Russia seeks to violate the interests of the United States, we will respond. We'll always stand in defense of our country, our institutions, our people, and our allies.
มาตรการล่าสุดของสหรัฐถือเป็นการตอบโต้ครั้งแรกต่อรัฐบาลเครมลิน หลังจากเกิดการเจาะล้วงข้อมูลหน่วยงานสหรัฐอย่างน้อย เก้า แห่ง ผ่านการส่งซอฟต์แวร์พ่วงไวรัส ซึ่งเจ้าหน้าที่สหรัฐเชื่อว่าเป็นการกระทำของแฮกเกอร์ในรัสเซียที่มีเป้าหมายเจาะล้วงข้อมูลข่าวกรองของรัฐบาลอเมริกัน โดยเรียกเหตุการณ์นี้ว่า SolarWinds ซึ่งส่งผลกระทบต่อกระทรวงสำคัญหลายแห่งเช่น กระทรวงการคลัง กระทรวงยุติธรรม กระทรวงพลังงาน และกระทรวงความมั่นคงมาตุภูมิของสหรัฐครับนอกจากนี้เมื่อเดือนที่แล้วเจ้าหน้าที่สหรัฐกล่าวหาว่าประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินได้อนุมัติปฏิบัติการพิเศษเพื่อช่วยให้อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ชนะเลือกตั้งอีกสมัยแต่ไม่ประสบความสำเร็จ สำหรับมาตรการลงโทษล่าสุดนี้ครอบคลุมถึงบริษัทเทคโนโลยี หก แห่งในรัสเซียซึ่งเชื่อว่ามีส่วนสนับสนุนกิจกรรมของรัสเซียในโลกไซเบอร์ตลอดจนบุคคลและนิติบุคคลอีก สามสิบสอง รายที่ถูกกล่าวหาว่าพยายามแทรกแซงการเลือกตั้งสหรัฐรวมทั้งการกระจายข้อมูลเท็จด้วยครับในส่วนของนักการทูตรัสเซีย สิบ คนที่ถูกขับออกนอกประเทศนั้นมีเจ้าหน้าที่สำนักงานข่าวกรองของรัฐบาลรัสเซียรวมอยู่ด้วยตามการเปิดเผยของทำเนียบขาว